ค่ะ ก็วันนี้ได้รับโอกาสดีๆอีกครั้งนะคะ มาเยี่ยมชมสวนปาล์มสวนทุเรียนของพี่ติ้งที่ ตำบลลำแก่นนะคะอำเภอ
จ้ะ อำเภอไตเมืองจังหวัดพังงาค่ะ
จังหวัดพังงานะคะ เราเคยมาดูทุเรียนตอนนี้กันแล้วเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วใช่ไหมคะพี่ติ้งคะ
ใช่ค่ะ
นี่ทุเรียนนะคะเมื่อก่อนเป็นยังไงอะไอ้ให้ให้พี่ติ้ง
นี่ทุเรียนนี่พี่ห้าเดือนเอง
ทุเรียนห้าเดือนนะคะเมื่อก่อนเป็นยังไงอะพี่ติ้ง
เออเพิ่งปลูกห้าเดือนเองยายเขนี่เพราะว่าโอ้พี่ว่าโอ้สุดยอด
ค่ะ
สำหรับผีนะห้าเดือนแค่นี้พี่ว่าสุดยอดสำหรับผี
สุดยอดเลยใช่ไหม เมื่อก่อนมันไม่ช่วยใช่ไหมพี่ติ้งหวะ
ใช่มันไม่ช่วยตั้งเรียนห้าเดือนนี่นี่เรียนนี่ถ้าคนอื่นปลูกปีว่าเร็ว
นี่ห้าเดือนแต่ดูลำต้นนะคะพี่ติ้งใช้เกลือ่จืด
ใช
นี่ดูลำต้นดูสมบูรณ์ อ่านะคะ นี่ยอดพี่ติ้งว่าแตกยอดแกพอใจค่ะ
จะอ้อยศดีมากเลยคือจะไม่มันไม่แตะเมื่อก่อนมันแบบเป็นยู่ไม่แตะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วให้พี่ติ้งเล่า
ก็ ก็ดูตอนแล้วสมบูรณ์ขึ้นเยอะจากเมื่อก่อน
ค่ะ
แค่สองสามเดือนผ่านมา
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเยอะเนาะไอ้ไรก็ไม่เรื่องเขี้ยวมันแล้วยอดก็แตะดี
มันอวบนะพี่ติ้งนะ
จ้า
มันอวบค่ะตอนอวบมากและก้อนประมาณว่าแม่มือหนุ่ยตอนนี้ก็คืออวบอวบค่ะ อวบอวบมาก
ต้นทุเรียน
ชื่อว่าพี่ติ้งว่าสำหรับทุเรียนในชายกระจืดโอเคไหมพี่ติ้งวะ
เกลือจืดนี่พี่ว่าโอเคทุกทุกอย่างนะที่พี่ใส่อ่ะ
ค่ะ
พอพี่ใส่ทุกอย่างใส่ทุเรียนใส่ส้มนาวใส่ไส้ตองใส่กล้วยใส่ทุกอย่างที่ว่ามัน
ได้ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่างที่เวียนในส่วนพี่ปุ๊
ค่ะต้องบอก ก่อนนะคะว่าพี่ติ้งเนี่ยแกชายเกลือจืดของเรามาประมาณปีกว่าแล้วนะตั้งตั้งตั้งแต่นอนน่ะส่งพี่ติ้งประมาณสี่ห้ารอบแล้วส่งแบบพี่ติ้งชายมาตลอดตลอดเลย
ปาล์มเนี่ย
อ่าไส้ทุเรียนนี่โอเคเราพี่ติ้งบอกว่าไส้แต่เกลือจืดอย่างเดียวใช่ไหมคะอันนี้ปลูกไว้ทิ้งทิ้งเฉยๆไม่ได้แบบบำรุงรักษาได้มาก
ไม่ได้ทำไรเลยใส่เกลือจืดอย่างเดียวเพราะว่าไม่ได้แต่ว่าไม่เขาได้อยู่ส่วนอ่ะไม่ได้อยู่บ้าน
ค่ะ ไม่ไหวเลย
<laughs> คือใส่แล้วหันลักใส่แล้วหันลัก
ค่ะไส้ถิงไส้เกลือจืดทิ้งทิ้งไว้นะคะผ่านไปแปดเดือนค่ะทุเรียนนะพี่ติ้งนะช่วงเท่านี้แล้ว นะคะ
ตัวมั่วอยู่มือเลยนะ
ช่วงช่วงว่าแล้ว ทุเรียนนะคะทุเรียนแปดเดือนตอนนี้นะคะเรามีภาพเมื่อตอนห้าเดือนที่เราเก็บไว้นะคะเดี๋ยวจะมาลงเปรียบเทียบให้ดูนะคะอันนี้เกลือพี่ติ้งยำหวากระจืดอย่างเดียว
จ้าไม่เคยใส่ไรใส่เกลือจืดอย่างเดียว
ค่ะใส่กระจืดอย่างเดียวนะคะ
นู่นน่ะปลูกไว้หลายต้นนู่นแต่ว่าปลูกทิ้งไม่ได้ทำไรใส่เนี่ยได้ใส่แต่เกลือจืดได้อื่นไม่ได้ทำไรเลย
ค่ะ
กล้วยก็ห้ามแค่ตายต้นๆเลยเนาะครั้งนั้นนั้นมันบอกว่าไม่ใช่ขึ้นเลย
เคี้ยวเคี้ยวปึ๊ดไปหมดเลยเนาะ
แล้วตอนเยอะๆนี่
กล้วยนะ
ได้หมดทุกอย่างเลยกล้วยกล้วยกล้วยไข่ใบกล้วยไข่รู้
ค่ะทุกอย่าง ค่ะ ทุกอย่างที่มีในสวนของพี่ติ้งพี่ติ้งบอกว่ามีกล้วยกล้วยที่ว่าไข่ลูกนะคะ
ใช่
กล้วยที่ตัดใบค่ายนะคะที่ปลูกไว้ตอนที่เอาเกลือจืดมาใส่ปาล์มพี่ติ้งก็โรยเกลือจืดไปกับพืชทุกชนิดที่อยู่ในสวนเลยค่ะ
เกลือจืดทุกอย่างเลยใส่ไปพร้อมกัน
ซึ่งเราจะได้เปรียบเทียบกันนะพืชแต่ละชนิดแต่ละชนิดนะที่พี่ติ้งใส่ปรากฏว่าพี่ติ้งบอกว่าสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ ที่ใส่ไปเนี่ยดูยอดที่แตกเนี่ยพี่ติ้งแกใส่เกลือจืดอย่างเดียวล้วนๆเลย
ใช่
เนี่ย
อันนี้ไม่เคยใส่อย่างอื่นใช้เกลือจืดอย่างเดียว
ค่ะ
มันใส่กระจืดเข้าไปแล้วเนี่ยใบมันจะแตกมันจะแตก
เนี่ยค่ะยอดนะ
ใช่
ยอดนะยอดมันจะแตกนะครับครับ
ยอดยอดออกเยอะ
ค่ะ
ครับ
กับทุเรียนนี้
สุดยอด
สุดยอดไหม <laughs> ค่ะ